สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ armini นะฮะ วันนี้คอนเทนต์วันนี้น่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาใต้ตาของอาร์มแบบนี้นะฮะ ใต้ตาเข้ม ปกปิดคอนซีลเลอร์ยังไงก็ไม่มิดนะฮะ วันนี้เรามาดูวิธีแล้วก็แก้ไขปัญหายังไง ให้ใต้ตาเราเนี่ยดูสุขภาพดีแล้วเป็นธรรมชาติครับ โอเคครับ เรามาเรียนรู้ถึงปัญหาก่อนว่ามันเกิดจากอะไร อย่างส่วนตัวอาร์มเองเนี่ยพักผ่อนน้อยกินน้ำน้อยนะฮะ มันก็ทำให้เกิดตัวความ Dark Circle ของตรงใต้ตาตรงเนี้ยของเราบริเวณตรงเนี้ยได้นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อย่างบางทีอ่ะเราลงคอนซีลเลอร์ไปเลย ไม่ลง eye cream เลย ก็ทำให้เกิดการสะสมของพวกเม็ดสี พวกสารเคมีที่เข้าไปอยู่ใต้ชั้นผิวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้เรารู้ปัญหาของตัวเองแล้วว่าทำไมถึงปิดคอนซีลเลอร์ไม่มิด เพราะฉะนั้นเราต้องลงบำรุงกันก่อน ซึ่งอาร์มได้ทำคอนเทนต์ eye cream ในแต่ละตัวของ Bobbi Brown ไปแล้ว สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะจ๊ะ ไว้ถ้าใครติดตามเนี่ย ก็จะมีการรีวิวของ Bobbi Brown เรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่คอนซีลเลอร์กันเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอัมจะต้องบอกว่าเราต้องเตรียมผิวให้ดีก่อนการแต่งหน้านั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกครีมบำรุง หรือจะเป็นเซรั่มต่างๆในตอนเช้า เพราะฉะนั้นใต้ตาก็สำคัญเหมือนกัน ทุกคนอย่ามองข้ามนะฮะ eye cream มีความสำคัญกับใต้ตามากๆ ไม่ว่าจะเป็นบำรุงในตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้า วันนี้อัมจะใช้ตัวที่เป็นนี่เลย ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ Vitamin Enrich Eye Base นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความชุ่มชื้นบวกกับการให้ความที่เรียบเรื่อน เห็นไหมว่าชื่อมันจะคล้ายๆตัว Vitamin Enrich Face Base แต่ตัวนี้มาออกแบบมาเพื่อใต้ตานั่นเอง เพื่อให้การแต่งหน้าเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะฮะ มาเรามาลองกันเลยนะครับ โดยการที่อาร์มเนี่ยจะลงตรงใต้ตาไปช่วงเนี้ย เป็นรอยแบบเล็กๆ วอร์มเบาๆ ไม่ต้องเยอะมาก นึกออกปะแบบนี้ เดี๋ยวเรามา compare กันว่าทั้งสองข้าง ข้างที่ลงแล้วกับข้างที่ไม่ได้ลงเนี่ย เป็นอย่างไรนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ความส่วนผสมของตัวนี้มันจะมีทางวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C ที่ช่วยทำให้ใต้ตาเนี่ย bright ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีสารที่มันไปช่วยหล่อลื่นทำให้การเกลี่ยคอนซีลเลอร์เนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ไปตัวต่อไปกันเลยฮะ และมาถึงจำเพศพวก Corrector Concealer นะครับ Corrector Concealer ซึ่งถ้าเป็น palette นี้คือมีเยอะมากๆประมาณ สามสิบหก สีด้วยกัน แต่ว่าหารู้ไหมว่าเราจะเทียบสีอย่างไรให้เหมาะสมกับผิวใต้ตาของเราอาบอกก่อนว่าผิวใต้ตาของเราเนี่ยส่วนมากแล้วอะความ Dark Circle ของแต่ละคนนะความเข้มมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเรามาเลือกสี Corrector กันก่อน โดยการที่ Corrector ตรงช่วงส่วนบริเวณตรงนี้ นะครับ บริเวณตรงนี้คือส่วนโทนพีชและบริเวณตรงนี้คือส่วนโทนบิด เวลาช่างแต่งหน้าที่เคาน์เตอร์เลือกให้เราเนี่ย การที่เลือกพวกนี้ต้องเชื่อช่างแต่งหน้านะฮะ เพราะว่าการที่ปกปิดที่ดีเนี่ย เราต้อง correct สีใต้ตาออกไปก่อน แล้วถึงจะเติมคอนซีลเลอร์เข้าไปเพื่อปรับให้มันสว่างขึ้นนั่นเอง อย่างวันนี้อาร์มใช้ตัวที่เป็น Dark Bit นะครับ สี Dark Bit รูปหน้าตาของแพ็กเกจเขาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เลยแพ็กเกจเขาจะเป็นประมาณนี้ เล็กๆ น่ารักน่ารักนะฮะ ในนี้ก็จะมีตัวแบบกระจกให้ด้วยนะคะ ปริมาณของเขาก็มีความจุกเลยทีเดียวนะฮะ เริ่มต้นกันที่เราลงตัว corrector ลงไปก่อน ในขณะที่เราลงเราเลือกจุดก็คือง่ายๆเลยตรงช่วงหัวตาแล้วก็ตรงช่วงหางตา มันจะเป็นจุดที่เข้มที่สุดนั่นเองนะครับ เห็นไหมทำแต้มให้ดูก่อน หัวตาและหางตา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ blend นะฮะ ประมาณนี้ มองขึ้นสูง แล้วกด เห็นไหมครับว่าความแตกต่างทั้งสองข้างคือในปริมาณในการลงก็สำคัญเช่นกันนะฮะ แตกต่างเลยเห็นไหม มันจะมีความตื้นขึ้นมาของสี corrector นั่นเองนะครับ สีที่อาร์มใช้วันนี้ก็คือ Dark Beige จะเป็นพวกประเภทที่มีรอยคล้ำใต้ตาหรือเป็นภูมิแพ้ใต้ตาหรือมีสีที่มันชัดเจนมากๆ
Okay.
คือต่างจากผิวส่วนอื่น หรือมีปัญหาที่เวลาเราลงคอนซีลเลอร์แล้วเนี่ยคอนซีลเลอร์คือการเป็นสีเทาอ่ะมันไม่ได้แบบทำให้หน้าเรา bright ขึ้น แต่มันทำให้หน้าเราดูโทรมขึ้นนั่นเองนะฮะ ความสำคัญของ corrector เนี่ยสำคัญจริงๆนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะครับคอนซีลเลอร์วันนี้อำใช้เป็นตัว Instant Full Cover Concealer นะฮะ ซึ่งจะบอกว่า Instant Full Cover Concealer เนี่ยมันมีอานุภาพที่ค่อนข้างเม็ดสีเนี่ยละเอียดมากๆ แต่ให้ความชุ่มชื้นในขณะเดียวกัน หลายๆ คนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันความชุ่มชื้นมากจนเกินไป แต่ขอบอกก่อนเลยนะว่าความชุ่มชื้นตัวนี้มันจะอยู่กับผิวเราเนี่ยนานขึ้น ถ้าใครไม่ชอบก็คือสามารถเซตแป้งได้นะครับ แต่ความปกปิดของเขาและตัวนวัตกรรมของเขาคือเป็น Triple Matrix มันจะช่วยในการยืดหยุ่นของผิวเราเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ วิธีในการลงก็คือเราลงลงไปแต้มลงไปที่ประมาณสัก สาม จุดแล้วกันเนาะ ประมาณบริเวณตรงช่วงใต้ตาแบบนี้ นะกดลงตามองกระจกไว้นะครับ ค่อยๆ blend นะครับ สามารถ blend ไปจนถึงได้แบบตรงช่วงหน้าแก้มได้หมดเลยนะฮะ ทุกคน อ่า และอันนี้คือเทคนิคนะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช่วงหัวตามันค่อนข้างคล้ำถูกไหม เราก็สามารถแบบลามขึ้นไปได้ด้านบนเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันแบบ มีความสม่ำเสมอแลดูแบบสุขภาพดี ประหนึ่งว่าเราดื่มน้ำแปดแก้ว แล้วก็นอนแปดชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม นะฮะ เรียบร้อยฮะ เห็นไหมคะว่าความแตกต่างทั้งสองข้างคือต่างกันมากๆนะครับ เห็นไหมแค่อาร์ม correct ใต้ตาก็คือเป็นไง ผิวหน้าก็คือแบบดูดีขึ้นมาทันที โดยที่เราแบบแทบจะไม่ต้องลงรองพื้นอะไรเลย หลังจากนั้นเวลาลงรองพื้นก็อย่าลงตรงช่วงใต้ตานะฮะ ให้ลงจากรอยต่อของตัวคอนซีลเลอร์นั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการ correct สีใต้ตาแล้วก็เคล็ดลับที่อาร์มบอกไปในวันนี้นะฮะ และที่สำคัญก็คือตัวนี้เลยนะฮะ เป็นผู้ช่วยในการลง corrector concealer ของเรานะฮะ ตัวนี้สำคัญมากๆ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าต้องการมองหาอุปกรณ์แปรงดีๆ สักหนึ่งอันเนี่ยในการลงอ่ะแนะนำว่าให้ใช้ตัว Full Cover Touch Up นะครับในการลง Corrector Concealer นะฮะ เป็นตัวช่วยได้ดี เพราะว่ามันจะช่วยควบคุมปริมาณ แล้วก็ในการลงในการเกลี่ยให้มันแน่นมากขึ้น ให้มันเนียนมากขึ้น ให้มันแนบไปกับผิว เพราะว่าตัวนี้ลักษณะของเขาคือจะออกแบบมาเหมือนในรูปแบบของนิ้ว แต่ทำไมถึงไม่ใช่นิ้ว นิ้วเนี่ยควบคุมปริมาณสีและก็ปริมาณผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ค่อยได้ดีเท่าเหมือนแปรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครกำลังมองหาแปรงก็แนะนำนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ สาม ผลิตภัณฑ์กับ หนึ่ง อุปกรณ์นะฮะ ง่ายมากๆเลยในการ corrector ใต้ตาแล้วก็ conceal ใต้ตาของเราเนี่ยให้ดูตื่นเหมือนนอนมา แปด ชั่วโมงเหมือนดื่มน้ำ แปด แก้วนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย